ไทยจีแอล
ไทย จีแอลจะเรียกได้ยัง
จะเรียกได้ยัง
ล้านวงโคจรตอนจบแล้วค่ะ
คือดีใจที่เขาจะรักกันแต่เสียใจที่จบแล้ว
อ่ะ ถูก สั้นมากเลยเนาะแปดตอน
อืม
ตอนนี้เป็นแบบ Final อี พี แล้ว แล้วก็หลังจากที่ทุกปมมันคลายไปแล้วแล้วแบบ
ใช่ ใช่
อี พี แปดน่าจะเป็นเรื่องของความรักของทั้งคู่แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
จัดจ้า
ก็หวังว่าจะไม่มีไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
<laughs> ไม่ม
ไม่มีไม่มี
ี โอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามี Membership แล้วนะคะ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมาก Membership นะคะ ใครที่สมัครตอนนี้ก็จะสามารถ หนึ่ง เลยค่ะ ดูคลิปล่วงหน้าได้ หนึ่ง วันนะคะ สอง ก็คือจะได้ Exclusive Content ที่เป็นแบบ Original Content สำหรับ Membership เท่านั้นด้วย
ว้า
ใครที่สนใจนะคะ
ว
กดสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ
แม่มี มากันได้ยังไงคะ ไหนบอกจะให้ดีไปรับไง
อันนี้ก็คือแม่โฟมิวา
เซอร์ไพรส์ไง
อ่า
แบบนี้ก็เซอร์ไพรส์เกินอ่ะ <laughs> แม่ตีคิดถึงแม่กับมีที่สุดเลย คิดถึงแม่ตีไหมคะ
คิดถึงสิ แม่กับมีคิดถึงลูกสุดที่รักมากมาก
มาก
หาคุณหมอเหรอคะ
อ
คุณหมอืติดเคสฉุกเฉินค่ะ
ม
เดี๋ยวก็มา
อืมจ้ะ เดี๋ยวก็ได้เจอลูกแป๊บเดียว
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ตีว่าเราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ
ความแบบ sapphic middle age
อากาศตรง นี้ร้อนมากเดี๋ยวจะไหม้กันหมด
เออ ช่วงนี้ตลาดต้องการนะ
หนึ่งสัปดาห์
เนี่ยติดเคส
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้า
อ๋อ แค่เนี่ยติดมาหนึ่งสัปดาห์
นั่นก็คือหนึ่งอาทิตย์อยู่ห้องนี้ไม่ได้ออกไปเลยนะ นี่คือจ้างคนมาสีอยู่ ข้างๆ ตามภาษาพี่กรัน
อื ม แล้วเกลียวอยากเรียนต่อเฉพาะทางด้านไหนคิดหรือยังคะ
อืม
โต๊ะอาหารคุณหมอเนาะ
เกียวยังดูดูอยู่เลยค่ะพี่กรัน
อืม
ของเราไปแล้ว
หมอเกลียวยังดูดูอยู่เลยเหรอคะ
หรือว่าถ้าเป็นของนัดก็ดูคอนเทนต์นี้ยัง
เออ เดี๋ยวเราทำอันนี้กันไหมหลังกิน
เออ
หรือว่า
ข้าวเสร็จ
เรียนเด็กดีไหม
อ่า ก็มาคักแท้
เด็กน่าจะชอบเกลียวนะ
อืม อืม
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
พูดเหมือนอยากมีลูกแล้ว
ให้เหมียวเรียนไปคนเดียวก็พอ
พี่การันดูจะชอบเด็กนะ
เกียวไม่อยากแย่งเหมียวมัน
เออ
งั้น จริงๆแล้วเกลียวอยากเป็นหมออะไรอะคะ
หมอดู
อืม
ในหัวมีแต่
<laughs> ขอ
เป็นหมอสันดีไหมคะ
แบบหมอที่ไม่ใช่หมอ
ขอมือหน่อยครับพี่การัน
เหมือนพี่กรันไง
หมอสันงานยุ่งมากๆเลยนะเกลียว
เกียว เกียวจะมาแข่งกับพี่การันเพราะพี่การันเห็นอย่างนี้
วันวันหนึ่งไม่มีเวลาไปทำ
เอ
เกียว
อะไรเลยอะ
ดูดวง
อ
ตอนเนี้ยหมอสันโสดกันไปครึ่งวอร์ดละ
เออแต่คุณไม่โสดนี่
อืม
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 แต่พี่กรันไม่โสดแล้วนะคะ
อืม
พี่กรันก็มีเกียวนี่ไง ไหนบอกว่าไม่มีเวลาไงคะ
อืม
พี่กำลังก็ยังมีเวลาให้เกียวไม่ใช่หรอคะ
ก็จริงๆก็
โอ้นี่เขา
ไม่ว่างอะแต่ว่าก็
ไวขาวไวแดงเลยเหรอ
อืม
มีเวลาให้เกลียวเสมอแหละ
เออ หล่อรวยเท่มีเวลา
อาทิตย์หน้าใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
หล่อทุกอิริยาบถจริง
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย แค่นี้นะ
คนมาหล่ออ่ะ
ๆช่วยไม่ได้อะ
อืมเรามีเจ้าของแล้วมาเดเออ
อืม
เข้าอกไปละ <laughs> เจ้าชาม
เออ
รักเลยใจหอม
แซวเถอะ
อืม
ก่อนหน้านี้เหนื่อย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า แม่กับมีอาจจะกลับมาเยี่ยมพวกเรานะคะ
อุ้ย
อืม เซอร์ไพรส์ดีจังเลยนะคะ
เซอร์ไพรส์เหมือนพี่ชาวี
เซอร์ไพรส์
คนละเรื่องเลย
เตรียมอะไรหรือเปล่า
ทุกคนคะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
คือ เกียว เกียวแค่กังวลนะคะ
กังวล กังวลเรื่องอะไรอะ
คือ เกียวกลัวเรื่อง ฐานะของเราสองคนนะคะ
อ
โอ้ไม่ต้องกืลัวลูก
ม
มิวาตอนวัยรุ่นอะ
ครอบครัวของเรามันต่างกันมากเลยอะค่ะ
เป็นไรเดอร์
เป็นไรเดอร์ใส่
บ้านพี่กาลันก็รวยมาก
มาสคอตแบกของ
ส่วนเกียวก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
สู้ชีวิตกว่าหนูเยอะ
ไม่ใช่ลูกคนหนูเหมือนพี่กาลันอะ
อืม
ไม่ใช่ลูกคุณหนูนะลูกคุณคุณฟ้าคุณ
คุณฟ้าคุณโฟ
คุณโฟ
เกลียวไม่ต้องกังวลอะไรพวกนั้นเลยนะ
คุณโฟคุณฟ้า
ลูกคุณโฟคุณจัตวานะไม่ใช่ลูกคุณหนู
สามบาทสี่บาท
สิ่งที่พี่รักอะ
<laughs>
ไม่ถึงห้าบาทด้วย
คือตัวของเกลียว
รูดบัตรได้เลยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับฐานะอะไรทั้งนั้นอะ
อืม
อืม พี่รักเธอ
ขอแค่เกลียวเป็นตัวของเกลียวแบบนี้ที่พี่รักอะ พี่เชื่อว่าแม่กับหมีของพี่ก็ต้องรักเกลียวเหมือนกัน
เออ
ใช่จ้ะพี่พูดด้วยเสียงโทนต่ำตลอดเลย คน
เซล
หน้าก็หล่อเสียงก็หล่อโอ้ย
คนที่บ้านของพี่อะ
เกลียว
จะต้องชอบเกลียวทุกคน
เกลียวก็รู้ใช่ไหมว่า
เพราะพี่รักเกลียว
อืม พี่ก็รักเกียวนะ
ไม่คิดมากนะคะ
อืม อ๋ออันนี้แบบ
เอส ชาวเอสกี้
อืม อืม
โอ้เกียวแต่งตัวน่ารักใช่
ตื่นเต้นไหม
อืม
กาลันก็เลยท่อหล่อเท่
แม่มีอะไรให้เกียวช่วยไหมคะ
หมดเลยลูกื
อ ม
งั้นหนูช่วยไปต้มนะ
งั้นหนูเกลียวหยิบไข่มาให้แม่หน่อยสักห้าหกใบลูก
โอ้ยงานยากจังเลยคุณแม่
ได้
เป็นสิบเอ็ดใบ
งั้นเกียวขอช้อนนะ
ทำไมไม่ถือมามือเปล่าวะเกียวมันไม่ challenge
เมื่อกี้พูดถึงการันเหรอคะ
จ้ะ
พี่ว่าวันนี้ เกลียวมาเป็นแขกของบ้านพี่อะ
โอ้
ไปนั่งรอกินอย่างเดียวดีไหม
แม่ก็อยู่เด้อ
น้องแบบ มันประเจิดประเจ้อนะคุณพี่
เดี๋ยวพี่ทำให้กินเองค่ะ
อ๋อ แม่ตอนวัยรุ่นเขาก็ไม่ธรรมดาปะก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ยอมยอมลายใส่ลายเหมือนกัน
อืม
เออ
งั้นเกลไปล้างมือนะคะ
อืม
บอกแล้วว่าน่ารัก
เอ
อ่า
น่ารักมาก
อ
น่ารักมาก
มีว่าเดี๋ยวหนูเกลียวอ่ะออกไปนั่งรอข้างนอกกับมีดีกว่าเนอะในเนี้ยก็ให้เขาทำกันไป
เออ มีไม่มีใครยังไม่ทำอะไรเลย
อืมไม่ได้กินนะ
นะไปนั่งเป็นเพื่อนมี
อืม
ได้ค่ะ ไป
เป็นเสียงฟฟี่
อืม
มีแม่ คนนี้แหละค่ะคือคนที่หนูเห็นในนิมิตบ่อยๆว่าเกลียวคือเจ้าสาวของการัน
อ
เออื
ม
มันเด็กอ่ะเหมือนแบบว่าคนนี้เป็นเจ้าสาวจะแต่งงานกับคนูนี้อ่ะ
ของหน มาปุ๊บแม่มาเยี่ยมได้ลูกสะใภ้เลย
แล้วก็แน่นอนว่า จะเป็นเจ้าสาวในอนาคตของหนูด้วย
อือหือ
เออเออ
อดีตปัจจุบันอนาคต
กับข้าววันนี้มันหวานไปหมดทุกจานแล้วมั้ง
เนอะไม่ตีเนาะ
กินเถอะ
เออ
กินกันดีกว่ามีคนแถวเนี้ยรอไม่ไหวแล้วล่ะ
นึกว่ากับข้าวเป็นบัวลอย
หวานจ้ะว่าใส่กะทิ
อ่า
นี่ไงเพื่อให้ได้เป็นเจ้าสาวคนปัจจุบัน
เปิดมาปุ๊บแหวนหาย
อันนั้นนัดละ
<laughs>
ให้พี่ดูแลเกลียวไปทั้งชีวิตนะ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้แล้วอะ
แต่งงานกับพี่นะ เกลียวคลื่น
เกลียวคลื่น ครับ
เกียวพูดหน่อยจัง
<laughs> ค่ะ
พี่กำลังพูดตั้งยาว โอ้
น้องตอบว่า
ให้พ่อคุยกับพี่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อยดู พ่อคนนั้นคนที่แบบว่า
พ่อ
ไม่เคยยินดีกับอะไรเลย
เกียว เกียวรักพ่อนะคะ
ได้เคลียร์ใจเคลียร์อะไรละ ฟ้าโปร่ง
พ่อก็รักเกลียวนะลูก
เออเออ
อืม
เก่งมากคุณพ่อ
ต่อไปนี้หนูคงมีความสุขมาก พ่อเห็นแล้วล่ะ ว่าการันเขารักหนูมากเลยนะ
เขาหลงเลยล่ะค่ะคุณพ่อ
จนพ่อแบบ
พ่อก็ขอให้หนูและการันเนี่ย
เออ เห็นละว่ารักเลย
ดูแลกันตลอดไปนะ
ตอนนี้เขาเซ็นทุกอย่างให้หนูหมดละ ด้วยเสน่หา
ทั้งบ้าน
ทั้งรถ อุ้ย อ๋อ มันวันแต่งอะเนาะที่แบบ
อืมเขากังวลปะ เพราะว่าเขาเห็นมาตลอดใช่ไหมที่แบบน้องจะโดนยิง
อืม ใช่ อุ้ยพี่นัทเล่นดีอ่ะ อืม
ดีเนาะพี่น้องอยู่ด้วยกัน
เจ้าสาวมาแล้วค่ะ
อืม
ไปมีความสุขกับเจ้าสาวดีกว่า
อืม
วันนี้คือชุดที่เขาใส่มางานเลยปะ
อืม
งาน final อืม
ก็ใส่ตั้งแต่วันนั้นอะจนวันเนี้ย
ก็เหมือน ก็ <laughs> ก็เหมือนได้ไปงานแต่งงานเขาจริงๆเลยวะ
ใช่ สวยเจ้าสาวไข่บ่า
เออเออตะลึงไปเลยตะลึงไปเลยเห็นของจริงแล้วไงเห็นในนิมิตมาตลอด
โหตาดีอะ ได้คนสวย
แต่ดีได้
<laughs> ตาร้าย ก็ได้อยู่ดี
เออ
หมายถึงการแสดงออกทางสายตา
<laughs>
เฮ้ยเขาจัดสวยเนี่ยแบบ
ใช่ดูแบบ
แล้วเป็นแบบเพื่อนเจ้าสาวเป็นสีเรนโบว์อะไรเงี้ยเนาะแบบ
อุ้ยอันนี้ถือเป็นแบบอีกงานแต่งงานหนึ่งในซีรีส์เจียวเลยเนาะที่ที่แบบได้แต่ง
อืม โบใหญ่ใช่คุณลูก
ไฮโซ
อืม กำลังจะได้เป็นไฮโซละ
แต่งข้าวแล้วไงแต่งเออแต่งข้าวแต่งเข้าละแต่งเข้าว่าไฮโซก็เลยเป็นไฮโซโบใหญ่
เออ ใช่
อุ๊ยหนูจะเผา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อเลยนะ
เลย
ชื่นมื่นใช่ปะ
มันอบอุ่นนะที่เป็นพ่อที่คนที่เคยแบบว่าไม่ยอมรับเขาพ่อที่เคยแบบ
อืม toxic นะพูดถึงแต่ตอนทุกวันนี้แบบเป็น
แต่ ตอนนี้แบบ กลับเป็นครอบครัวที่แท้จริงละ
ใช่ โอ้ตาดีอีกแล้วอีกคนละ
อ๋อ ตาดีได
อื้ ม ไม่ชอบการแต่งการจัดดอกไม้เขาด้วยเนาะสีมัน blend กันดีถึงแบบสีมันจะแบบหลายสีอะ
อ่า
แต่ว่าจัดได้แบบนี้อ้าวทีเฟียส อ๋อเขาเป็นตัวเคนะการันเกลียวขึ้น
อ๋อก็คือเคเดียวเลย
เออเคสองซ้อนกันอะเคคนละสีอะ
อ่าเก๋อะ
เอองั้นเราต้องหาคนที่ชื่อเหมือนกันจะได้ ทำรูปเก๋
ก็เป็นสอนชั้นสองสองเออ
ๆอืม
สอนสองชั้น
โอ้ยแม่มี
โอ้ย
เอาคู่นี้ด้วยเหรอ
ลื่นเลย
<laughs> ลื่นไป
ลื่นอย่างนี้เลยอะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เราความแบบเจ้าสาวมันเป็นสีขาวไงรอบข้างมันก็จะเป็นสีอื่นได้
อืม องค์ประกอบคือสวยเลย
จากที่เหมือนแบบแต่ละฉากก็จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้ป่ะสีเหลือง
อืม
อันนี้มาเป็นแบบฟ้าชมพู เหลืองอ่อน
โทน โทนมนฟุ้ง
แล้วเหมือนงานแต่งอะถ้าจะไม่ผิดว่างานแต่งก่อนหน้าเนี้ยที่เห็นในนิมิตอะมันจะเป็น
อืม
feel แบบ
คึมคึมป่ะ
คึมๆใช่แบบ backdrop มันจะเป็นเหมือนสีม่วง แล้วดอกไม้ก็เป็นสีจัดๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใส่อีกรอบ
อืม
โห
วงนั้นหาย
เพชรโอ้นั่นหายเกี่ยวไปขาย
<laughs> แกบอกว่ามันไม่มีเพชรนะคะคุณพี่ มวลดีมาก
อบอุ่นโอ้ยพ่อพ่อดูพ่อหน้าพ่อดิ
อุ้ยสวยมาก
หูยชุด
อือหือหลัง
ล่องเลยอะ
อืม แผ่นไปที่หลังใหม่
เกียวเห็นได้คนเดียว คนดูพอละอ๋อรู้เลยเสียงใคร
ใคร อย่าตีน
<laughs>
อ้ายส้นสูงนะเนี่ย
ก็จะบอกว่ารู้เลยเสียงใครกรีด
อืมโห
แต่งกันจริงใช่ปะ
แต่งกันจริง Nattpicha
หมายถึงแบบ feel มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้
โอ้
อืมจูบซะเป็นร่องเลยใช่
เอ้ย
ยัง concentrate
อะไรล่ะเขาหัวของเขาอ่ะ
อ่า จังหวะนี้เลอะ
<laughs>
<laughs>
เกี่ยวไหมขอโทษ
โหหลังสวยจริงนะ
จูบสวย position ด
อื
ี
ม คือองค์ประกอบดีมากเลยอะเนาะทุกอย่างเลยอะแล้วให้คนหนึ่งอ่ะต้อง
อุ้ยเพลงนี้นี่
เพลงนี้แหละ อี พี หนึ่งแล้วดูอีกที อี พี แปด
ถูกค่ะเพลงมันค่อนข้างที่จะแรค่ะฟังยากนิดนึง
อืม ต้องเหงาและหันมาเธอแล้วจะเจอฉันเชื่อฉันเธอนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อุ้ยเต้นมันจังอะ
ฉันมี เธอก็มีฉัน baby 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 boo
อ่ะเขาเห็นเรา
ทุกเอาจริงไหมเหมือนทุกคนกูอยู่คนละเซิร์ฟอะอีกคน
ใช่เราชอบแอบมองหลังเขาเขาใส่สูทเลย
เออเซ็งว่ะ อื้อ
พี่รักเกลียวนะ
เออจูบเลยจูบเลยจูบเลย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ โอ้ โห
เออเออ
โอ้ โอ้โอ้อันนี้หลังงานไหมลูก คนอื่น
แต่งแล้วจะจูบยังไงก็ได้
สงสารคนโสดบางคนสงสารเออ ทำดีเกิน เอ๊ะ โอ้ยแต่ชอบนะการที่เขาเอาสีแบบเนี้ยมาแต่ว่ามันให้มูดในความแบบสนุกไปแทนอะจากที่แบบสีนี้มันดูน่ากลัว
อืม ใช่ก็เหมือนเขาเรียกอะไรตาม
คอนเซปต์นะของซีรีส์
ใช่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับล้านวงโคจร แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็
จบยัง อืม
สามารถดูย้อนเขาเรียกไปดูย้อนหลังแบบเวอร์ชันนะคะได้แล้วทางไอชีอีนะคะ
ใช่ ครับผมเรียกว่าจบเป็นการจบที่สวยงาม อี พี นี้ก็ฟุ้งไปด้วยมวลความรักของทั้งคู่เนอะเพราะหลังจากที่บอกว่าปมต่างๆได้คลายหมดแล้วใช่ไหมก็เข้าสู่เขาเรียกว่าต้อง
ถูก <coughs>
next step ละ
อ่ะ
ใช่ไหมคือการที่พอ
ใช้ชีวิตคู่มา
เออรักสุขงอมก็เออมีซีนที่คุณแม่ได้มาจากกลับจากต่างประเทศเนอะแม่กับมีใช่ไหมเออแล้วก็ชวนมาให้ดูจริงๆชวนมาดูลูกสะใภ้แหละใช่ไหมเออ
เออแม่กับมีใช่ก็ ถูก
มีแบบกินคงกินข้าวแล้วบอกว่าคนนี้แหละ คืออดีตปัจจุบันและอนาคต
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ไม่ตี
<laughs> แตกแตกเหล่าแต่กอที่สุดก็คือเออฉันไม่เอาฉันไม่ซื้อสิ่งนี้อะไรเงี้ย
เออไม่ตี หวานเกิน
เพราะแม่เพราะแม่กับวีเขาก็น่าจะหวานพี่กำลังก็น่าจะได้มาพอสมควรเออ
เออเฮ้ยแต่เอาจริงๆนะเห็นคนแบบไม่ตีแล้วรู้สึกอยากดู
เออเรื่องของเขาใช่ไหม
part ของเขาเออว่าแบบเป็นคนอย่างเงี้ยเออว่าใน part ของเราเป็นไงวะอะไรเงี้ยอืม
จริงจริง การที่มันเป็นซีรีส์ชูสเออ
ชูสอ่ะเพราะมันมีหลายเรื่อง
การที่มันเป็นเขาเรียกอะไรจักรวาลเดียวกันแล้วเหมือนพอเราได้เห็นเรื่องราวของหมีกับแม่มาก่อนแล้วพอเรามาเห็นเรื่องราวของหมีกับแม่อีกครั้งในใน part ของลูกอะรู้สึกแบบมันมันมันดีนะ
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
มันมันมันเหมือนแบบเอ้ยเราเคยเห็นแม่กับหมีมาแล้วตอนวัยรุ่นเขารักกันยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
มันเลยเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเรื่องราวมันก็รู้พอรู้เบื้องหลังว่าเออความหลังเขาเคยเป็นยังไงกว่าเขาจะรักกันเป็นยังไงแล้วแบบเหมือนตอนที่เขาพูดเรื่องฐานะใช่ไหมเพราะเราเคยดูเรื่องก่อนมาเนี่ย
อืม ใช่ เออ
Reverse for you ใช่ไหมเออว่าจริงๆแล้วอ่ะมีเขาก็เคยที่จะแบบลำบากตากตำอืม
เออ เรามาตัดตามพอสมควรหูสถานะตอนนั้นน่ะต่างกันแบบว่ายิ่งกว่านี้อ่ะ
เนอะเออต่างกันเยอะเพราะอย่างจริงๆเกลียวขึ้นก็เป็นลูกคุณพ่อที่ทำข้าราชการอยู่ก็ตำแหน่งก็ได้อ่ยู่แต่ว่า
ใช่ ใช่ใช ถูก
เออแต่ว่าด้วยความว่าเขาก็คิดแล้วว่าพี่การันเขาเติบโตมาเพราะเขามีแม่ที่รวยไง
เออ
ใช่ไหมเออแม่โฟอ่ะแม่โฟก็ต้องเปย์ลูกกันแล้วเขาเปย์ตั้งแต่แม่แล้วไงตั้งแต่มีละใช่ไหมเออ
เออ ถูก แต่ก็ชอบดีใจที่เขาให้บทบทบทของคุณแม่อะมามามาในตอนเนี้ยแล้ว
middle age นะเนี่ยร้อยชอบไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยแต่มันมันน่าประทับใจว่าเราความเป็น sapphic middle แล้วเรารู้ว่าเขาเป็น
ใช่
sapphic
ใช่เฮ้ยจริงๆพี่ชอบ part ครอบครัวเขานะรู้สึกว่ามันทำให้เอ่อมองเห็นถึงความเป็นจริงว่าจริงๆอ่ะครอบครัวก็สามารถที่แบบอ่ะหญิงหญิงแต่งงานกันก็สามารถที่จะมีลูกได้แล้วก็แบบมีครอบครัวที่อบอุ่นอ่ะมันก็ดูเป็น
อืม ถูก
part ที่แบบ เรายังไม่ได้เห็นในซีรีส์เรื่องอื่นนะถูกไหมเออ
อ่าถูกถูกถูกแล้วนี้เขาก็สามารถเลี้ยงดูลูกขึ้นมาอ่ะคนหนึ่งเป็นหมอคนหนึ่งเป็นทนายอย่างเงี้ยมันก็เป็นเขาสามารถเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จได้ครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่ลูกจะเป็นแม่เป็นมีเป็นลูกก็ได้
เออ เออ ใช่ ใช่ ใช่
จะมีแค่แม่ลูกหรือจะมีแค่สองคน
คือ ได้หมดเลยเราก็เลยได้เห็นมวลที่แบบ
ก็ได้ ถูกต้อง
เอาจริงๆมันจะกลายเป็นอีก พูดถึงเป็นอีกบรรทัดฐานเหมือนกันนะว่าแบบมันมีแบบนี้จริงๆ
อ่ะ
มีครอบครัวแบบนี้จริงๆเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นใน
อืม <coughs>
part ที่แบบสมมติว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆเนี่ยก็คือแต่งงานกันก็จะจบ
อืม
จะไม่ได้มี part แบบว่าหลังจากแต่งงานกันไปจะสามารถคิดจะมีลูกกันได้จริงๆไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้คือแบบ
ถูกส่วนมากมันก็จะเป็นแบบเลี้ยงหลานลูกของพี่ลูกของน้องอะไรเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ มันก็ดูแบบว่าดูมีอนาคตอะ
เออเออมันทำให้
ใช่ไหมว่าแบบ
<coughs> จริงๆมันก็ blend ไปกับสังคมไปเลยว่าแบบ
ถูก
ไม่ไม่ต้องมาอธิบายว่าเอ้ยมีลูกกันได้ไงหรือว่าทำยังไงวิธีการวิธีการคือยังไงอันนี้ก็คือแบบทำให้เป็น
ใช่ใช่ ใช่
normal เป็น norm ใหม่ของสังคมไปเลย
ใช่ ซึ่งมันน่ารักมาก แล้วชอบการใช้สีของ อี พี นี้เนาะ ที่พอแบบมวลมันดีอะ ทุกอย่างไม่ว่าตั้งเป็นตั้งแต่แบบกินคงกินข้าวอะ มันจะมีบ้างที่เขาจะใช้สีในมวลสีม่วงสีแดงสีอะไรเงี้ยแต่โทนอะพอเหมือนตัวละครมัน
อืม
express มาอีกอย่างอะ มวลสีเนี้ยก็เลยไม่ดูไม่น่ากลัวแล้ว
อ่ะถูกถูก
ใช่ไหมก็ดูแบบเออตอนที่เขากินข้าวกันหนึ่งอาทิตย์ไม่ออกจากบ้านเลยอะไรเงี้ย รอจนมีกับแม่มา
มันกลายเป็นสีม่วงจากความลึกลับมันกลายเป็นความเซ็กซี่นะหนูว่า
เอ อ เดี๋ยวหยวนยั่วใจเออใดๆ
เออ
ก็ชอบ และชอบโดยเฉพาะหลังของนัท <laughs> ไม่ใช่ ชอบเฉพาะซีน
<coughs>
การแต่งงานสวย
แต่งงาน
เออ เพราะว่าเป็นเส้นเลย
จ้า
นะ ก็คือ
ต้นไม้ใบไม้
หลังนัทนั่นแหละ
ดอกไม้ อ่ะสวยเขาเป็นคนสวยไงแล้วใส่ชุดที่มันเข้ากับเขา
เออ แล้ว แล้วพี่ชอบอย่างหนึ่งคือการที่เขาเรื่องเรื่องของจัดองค์ประกอบด้วยเนาะใช่ไหม
อ่ะ
แบบว่ามันทำให้ดู
เขาไม่ทิ้งเลยทั้ง
ใช
ตั้งแต่อี
่
พี แรกมาถึง
อ
อี พีนี้เรื่องขององค์ประกอบศิลป์
ืม ใช่ที่แบบว่าดูแล้วมันเพลินตาเพลินใจเพลินจิตรวมกับ <laughs> รวมถึงแบบว่าการที่อ่ะเอ่อเพื่อนเจ้าสาวเนาะมีการใส่ใช้สีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่าคุมธีมงี้ป่ะ
ใช่เออคือสีเขาเรียกว่าอะไรอะพาสเทลใช่ไหม
โอเค
สีมันไปในทางพาสเทลแล้วก็
เออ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 ใช่ใช่
หลากหลายสีสันก็มีความ rainbow เรนใจรวมไปถึงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเออโดยเจ้าสาวสองคนก็สีขาวก็จะโดดเด่นแล้วก็ให้น้องนัทอะเกล้าผม
อ่า เออ
เพื่อโชว์หลัง
จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
แล้วก็ไม่หมายถึงว่าน้องพิชาก็คือปล่อยผมอะไรเงี้ยมันมีลูกเล่นอยู่ด้วยในอะไรประมาณนี้
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจน้องพี่ชาก็สวยนะ อี พีนี้
ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องของแบบกำไรพี่เท่านั้นเอง <laughs> กูวนวนวนอยู่เรื่องหลังน้องเอ๊ะ
เออ ก็ถือว่าล้านวงโคจรก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนได้ไปดูกัน
ใช
ใคร่ที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ตอนนี้สามารถดูได้ครบแล้วทั้ง แปด อี พี เลย แล้วก็
เพลินๆใช่
สมัครแบบ วี ไอ พี ไปเลย จะได้ดูแบบ uncut อย่างอันนี้ที่เราคัดมามันก็ถือเป็นแค่กิมมิคเล็กๆแบบ
ใช
detail เล็กๆในเรื่องเนี้ยยังมีอีกหลายๆส่วนหลายๆไอเนี้ยที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะตอนนี้เนาะ
่ อืมอ๋ออย่างคู่ของทีกับ
อ่า
เหมี่ยวเขาก็ happy สมหวังกันไปนะเออ
อืม ทีก็ได้มีความสุขที่เป็นความสุขที่แท้จริงละ
อืมก็มีผ่านกระบวนกงกระบวนการการรักษาอะไรเรียบร้อยเนาะก็ถือว่าทุกคน
อ่าใช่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 
happy และเราก็ได้ร้องเพลงหันมาเธอแล้วจะเจอฉันเชื่อฉันเธอ
หันมาเธอ แล้วจะเจอฉันเชื่อฉันเธอ
นี่ไม่ใช่ฝันนั่นแหละ
ได้ เออสักทีได้มีความสุขแล้ว
เออ อืม ใช
เราไม่ต้อ่งตั้งคำถามแล้วเราไม่ต้องเมื่อไรนะที่เธอจะเพราะว่าเธอมาแล้วไงเธอมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ที่เธอจะมาป่ะใช่เธอ ไม่ต้องปรากฏแล้วก็คือต่อไปนี้อยู่ด้วยกันไปเลยยาวๆใช่แล้วก็จะเป็น
เออตื่นนอนก็เจอก่อนนอนก็เจอไปเลยเออ
แม่กับมีในรุ่นถัดไปเออ
เออสำหรับใครที่ชอบก็ตอนนี้เห็นว่านัท Nattpicha เขาก็มีแบบโปรเจกต์มาเพิ่มปะ
เออใช่
นัทพิชาเฮาส์นี่เป็นเหมือนแบบว่าเออเรียลิตี้ให้เขาไปอยู่บ้านเดียวกัน ให้
ไม่รู้จะสงสารใคร
โอ๊ยไม่ต้องสงสารเพราะว่าตอนนี้พิชาเขา
<laughs> สงสารนัด
สงสารนัท
<laughs> เพราะพี่ชาไปไกลกว่าแล้ว
พิชาคือก้าวล้ำนำหน้าไปแล้วคือทันมุกทันเหตุการณ์แล้ว
ใช่ จะกลายเป็นนัดไม่ทันน้องเอ
ถูกอ่าเนี้ยต้องมาดูว่าพี่นัทจะสามารถตามน้องทันไหม
อ อืมอ่าเดี๋ยวตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกที่น้องตามพี่ไม่ทันตอนนี้พี่จะตามน้องไม่ทันแล้วหรือเปล่า
เออ เออก็ติดตามเรื่องราวของ Nattpicha ต่อได้สำหรับใน Acc Official ของทาง ซี เอ็ม ซี Studio นะคะ แล้วก็รอดูว่าพี่
จ้าจ้า
ซี เอ็ม ซี เขาจะมาเสิร์ฟอะไรต่อหลังจากนี้ไปนะคะ ก็รอติดตามกัน แล้วก็ในนิยายในจักรวาลนี้ก็อย่างที่ผ่านมาแล้วก็จะมีดาวบริวารเนาะทาง Netflix อันนี้ก็ล้านวงโคจร
จ้า อืม
แล้วก็ ตัวของไมตรีก็จะมีเรื่องคุณคือพรประการที่สาม
อื ม อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้ทำซีรีส์เหมือนกันเขา
จ้ะ
รอเก็บรอเก็บได้ถือว่าเป็นแบบจักรวาลที่แบบได้ทำครบเลยอ่ะ
อืม อืม
อืมนี่ยังไม่รวมเรื่องของเพื่อนๆเขาอีกนะ
อ่า
คือเพื่อนทุกคนก็มีจักรวาลแยกของตัวเองไปอีกอะไรเงี้ยก็
สี่สาว
ใครอ่ะถ้าซีรีส์ยังไม่มาก็ไปตามนิยายได้ของ ซีซี
อืม
โฮนะคะ
จ้ะจ้า
โอเคสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ค่ะทุกคนอยากรู้ว่าทุกคนนะประทับใจอะไรชอบอะไรใน อี พีนี้
ชอบเหมือนพี่เปล่า
อ๋อหมายถึงว่าชอบอะไรในทางเรื่องเลยละกันก็อยากมาให้
อ่าเออใช่จบแล้ว
คอมเมนต์ทิ้งท้ายกันเอาไว้นะคะเผื่อพี่ๆ ซี เอ็ม ซี ได้มาอ่านก็จะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานดีๆต่อๆไปนะคะ
ใช่
ก็ฝากติดตามทั้งทาง ซี เอ็ม ซี Studio แล้วก็ Thai GL จะมาได้อย่างด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรื่องหน้าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรที่เราจะมาทำ
อื ม
react กันก็รอติดตามกันนะคะวันนี้ไปละค่ะ
หันมาเธอแล้วจะเจอฉัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ๊ะ
Thai GL จะ Mass ได้ยังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตาม Thai GL จะ Mass ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Membership เพียงเดือนละห้าสิบบาทมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ